สวัสดีค่ะ จากร้านกงจักรการเกษตรนะคะ ตั้งอยู่ที่อำเภอเลิงนกทาจังหวัดยโสธรค่ะ วันนี้มีลูกค้าจากจากบ้านยังคือค่ะ มาจากบ้านใด
พนมไพรค่ะ
คะ
มาจากพนมไพรค่ะ
พนมไพร
พนมไพร
ค่ะ
อำเภอพนมไพรเนาะ
จ้ะ
อ่าลูกค้าจากอำเภอพนมไพร จังหวัดร้อยเอ็ดเนาะค่ะเนาะ อ่ามาซื้อรถไถนา
หนึ่งสี่หนึ่ง
อ่าหนึ่งสี่หนึ่งอ่าตานกนะคะหนึ่งสี่หนึ่งตานก อ่า ดูล้อล้อเท่าไหร่ก็แค่
เล็บ
ล้อจังนิ้วก็
อ่าวงวงเลยวงล้อยี่แปดเล็บห้านิ้ว
อ่าวงล้อยี่สิบแปดเล็บห้านิ้วนะคะ
เล็บห้านิ้ว
วงล้อใหญ่มาก
อืม
วงล้อยี่สิบแปดเล็บห้านิ้ว
เล็บห้า
ยี่สิบแปดนิ้วนะคะ เล็บห้านิ้ววงล้อนะคะ
เออเออ ใช้สำหรับย่ำนาใช้สำหรับย่ำนา
ตัวนี้นะคะ อ่าเนี่ยบอก
ใช้สำหรับย่ำนา
ใช้สำหรับย่ำนานะคะ
ว่าเฟือง
ย่ำนานะคะ
ย่ำนาเฟือง
เฟืองนะคะ ตัวนี้ใช้ย่ำนาที่เป็นนาตมใช่ไหม
หน้าตมหน้าตมหน้าตม
นาตมนาตมนะคะ
เออ
ตัวนี้ อ่าย่ำนานะคะ นาตมโดยเฉพาะนะคะ ตัวนี้กำลัง เติมน้ำมันเกียร์นะคะ เติมน้ำมันเกียร์ให้ลูกค้านะคะ ลูกค้ามาซื้อแต่รถไถนะคะ ลูกค้ามีเครื่องแล้ว เครื่องร้อยสี่สิบนะ เครื่องของลูกค้ามีเรียบร้อยนะคะ ซื้อแต่รถไถนานะคะ อ่า
อุปกรณ์แถมก็มีสายพานสามเส้นสยามคูโบต้า
อุปกรณ์ที่แถมก็จะมีน้ำมันเกียร์ สายพาน
ของสยามคูโบต้าสาม
สามเส้นของสยาม
คูโบต้า
อ่าคูโบต้า
สามเส้น
นะคะสามเส้นนะคะ แถมให้นะคะ อ่าที่ทางร้านแถมให้เองนะคะ ไม่เกี่ยวกับอ่ารถไถนะคะ ทางร้านแถมให้เอง น้ำมันเกียร์กับอ่าสายพานสามเส้นนะคะ สายพานก็ของสยามคูโบต้านะคะ ของแท้นะคะร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะตัวนี้ อ่าขอบคุณลูกค้าอำเภอพนมไพรจังหวัดร้อยเอ็ดมากนะคะ ที่มาซื้ออ่ารถ ไถนา นะคะ ตานก อ่าหนึ่งสี่หนึ่งล้อใหญ่ยี่สิบแปดนิ้ว เล็บ
ห้านิ้ว
ห้านิ้วนะคะ ตัวนี้ดูโดยรอบนะคะ
เบอร์สนใจเบอร์โทรด้วยนะ
ดูรอบนะคะ ค่ะ
ถักมาเบอร์โทร
อ่าถ้าสนใจ อ่าโทรมาที่เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง หนึ่ง สอง ศูนย์ หก เก้า ห้า ห้า หรือ ศูนย์ หก สอง เจ็ด ห้า สี่ ห้า หก หก ห้า นะคะ ทักมานะคะ มีสินค้ารองรับนะคะ รองรับไว้เต็มโกดังนะคะ เราสต็อกไว้เต็มโกดังนะคะ มาปุ๊บไม่ได้รอนะคะ
นี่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 
ได้ทันทีนะคะ
จับไปคุณก้อน
ตัวนี้นะคะ
ก็นี่นี่
ได้ทันทีนะคะ
เออมันก็เลยตัวนี่นี่เขาอยู่แถวพันแล้วเขาแถวนี้
สนใจก็ทักมานี่มานะคะ อ่ายินดีรับใช้ยินดีให้บริการค่ะอ่าลูกค้ากดไลค์เนี่ยค่ะ กดไลค์ทั้งสองคนเลยค่ะ ขอบพระคุณมากค่ะ ลูกค้าอำเภอพนมไพรจังหวัดร้อยเอ็ดนะคะ ที่ไว้วางใจร้านกงจักรการเกษตรนะคะ มารับถึงที่นะคะ เอารถมาใส่เองนะคะ มารับถึงที่เลยค่ะ นี่นะคะ ใครสนใจก็ทักมานะคะ ที่เบอร์โทร ศูนย์ หก สอง เจ็ด ห้า สี่ ห้า หก ห้า เจ็ด ห้า สี่ ห้า หก หก ห้า นะคะ แล้วก็อ่า ศูนย์ แปด หนึ่ง หนึ่ง สอง ศูนย์ หก เก้า ห้า ห้า นะคะ ยินดีรับใช้ยินดีให้บริการค่ะ ขอบพระคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ